สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแนะนําอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะวันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะฟักทองเราก็ทําความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเราจะหั่นรูปแบบไหนนะคะก็จะมีใบัหละพาเราจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะแล้วก็กระเทียม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยซอสปรุงรสแล้วก็ซอสผักเขาก็โปรชลอดีิหนึ่งน้ำตาลเราจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าซองเขาจะหวานนวเราใส่น้ำมันนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะน้ำมันน้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเลย

แล้วเราจะเป็นน้ำตาลคองไปที่รอปักทองสุกสักครนคนะปะักองนิ่มแล้วเราก็จะใส่ไข่กันเลยนะคะ จะมีไข่กับเนะไม่ไข่กับเไม่ต้องรีให้ไข่เลนะ,ะเลนะคะแล้วเขา,ปาเป็นเล่นๆไข่ รล้หลดใส่น้ำมันหอยอน้ำหอยพีีเอวนิดนึงแล้วก็นิดน,น สร็จแล้วก็ใส่ใบโหละพาใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะแล้วก็คผูกเขาให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ปิดไฟถัดไปทองใส่ไข่ ก็เสร็จแล้วค่ะฟักทองใส่ไข่นะคะเมนมูง่ายง่ายขอบคุณที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ